วันที่ 30 ธันวาคมนี้มี 7 ราศีได้โชคเฮงรวยเป็นล้าน สวัสดีครับทุกท่าน EP นี้อาจารย์จะมาบอกครับ ว่าจะมี 7 ราศีนะครับที่จะร่ำรวยได้เงินได้ทองเน้นจากการเสี่ยงโชคเป็นหลักเลยนะครับตรงนี้เพราะอาจารย์จะใช้ดวงดาวจรครับวันที่ 30 ธันวานะครับมาบอกว่าจะมีราศีไหนบ้างที่ได้และมีได้จากอะไรนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับชัดสุดๆเลยลัคนาราศีพิจิกครับ โอ้โหดาวอังคารดาวประจำเลข3ได้ราชาโชคเล่นกับดาวเกตเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝันแม่นออกตรงก็ได้อีกดาวพุธอีกครับดาวเจ้าเรือนโชคลาภไปลอยอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยแปลว่ามีเกณฑ์จะเสี่ยงโชคได้ อยู่ร่วมกับดาวศุกร์เลข6ดาวที่เป็นเทวีโชคเนี่ยโอ้โหจัดเลยนะครับ1644163993อะไรแบบนี้นะครับ มีเกณฑ์จะออกเลขเดิมๆด้วยเพราะอะไรเพราะดาวโชคลาภเดินถอยหลังถอยหลังก็คือเลขเก่าๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีเลขที่เดินถอยหลังคือเลข3เลข4นะครับอันนี้มาแรงนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะเพราะนั้นยินดีด้วยนะครับ ต่อไปเป็นลัคนาราศีตุลครับ ก็ดูสิครับดาวศุกร์ดาวประจำตัวตอนนี้โคจรเป็นปฐมเกณฑ์เนื้อหอมและดาวศุกร์เราอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งเลขหนึ่งมาจากภพลาภะดาวโชคลาภได้เทวีโชคอ่ะ ก็แปลว่าต้องมีโชคโชคจากตัวเราก็ได้เวลาซื้อไปซื้อกับผู้หญิงเพราะผู้หญิงจะให้โชคครับ และบวกกับดาวเกตดาวเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปลอยในเรือนการเงินแสดงว่าไปมูไปไหว้เทพขอพรสักการะไปจุดธูปอะไรเนี่ยไปเซียมซีเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เลขที่ออกตรงหรือฝันแม่น และออกตรงได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นก็เป็นอีกลัคนาราศีหนึ่งที่จะมีโชคนะครับตรงนี้แถมดาวการเงินดาวอังคารครับ ก็เป็นราชาโชคเห็นไหมดาวโชคลาภก็เป็นเทวีโชคนะมันมีแต่คำว่าโชคไงก็เลยจัดมาเลยนะครับตรงนี้ยินดีด้วยกับชาวตุลครับ ต่อไปลัคนาราศีกันครับ ราศีกันเนี่ยมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภครับเล็งลัคนาคือเลข2เห็นไหมครับแล้วได้ครองตำแหน่งเป็นเทวีโชคอีกเพราะนั้นก็ซื้อ เลขที่ซื้อกับผู้หญิงก่อนก็ได้แล้วดาวโชคลาภดาวจันทร์ไปอยู่กับเลข5เลข5เป็นดาวคนรักซื้อกับคู่ไปกับแฟนหรือ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุบ้านรถที่ดินและดาวศุกร์ก็ดาวการเงินก็อยู่ในเรือนพันธุที่ดินบ้านรถดาวพุธดาวประจำตัวเราก็ไปอยู่ในเรือนบ้านรถนี่เนี่ยชัดมากครับและแถมดาวอาทิตย์อีกเป็นเทวีโชคครับมีโชคเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนี่แหละครับเพราะนั้นชาวลัคนาราศีกันเลขบ้านเลขรถจัดได้เลยนะครับมีเกณฑ์ออกอย่างแน่นอนครับ ต่อไปครับเป็นลัคนาราศีกุมครับแหมอันนี้นี่ก็ชัดมากนะครับในเรือนลาภะครับมีเลข1เลข6เลข4หรือดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์โอ้โหลอยกระจุกอยู่นะ เนี่ยจับคู่ได้เลย16 64 41อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเลข1เนี่ยเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนลาภะก็แนะนำว่าเทวีก็ซื้อกับผู้หญิงได้เลยนะครับแล้วดาวอาทิตย์มาจากเรือนปัตตานิคนรักคู่ครองหุ้นส่วนแฟนพาได้โชคได้ลาภหรือพาแฟนไปซื้อให้แฟนหยิบหรือแฟนบอกเลขอะไรเราซื้อก็มีมุมที่จะถูกได้อีกนะครับตรงนี้ หรือดาวศุกร์ครับ เลขบ้านเลขรถครับพันธุลาภะ ดาวพุธก็ปุตตะลาภะโอ้นี่แสดงว่าต้องซื้อต้องเสี่ยงโชคกับคนอายุน้อยกว่าที่เป็นผู้หญิง มีเกณฑ์จะถูกนะครับตรงนี้แล้วตัวเราก็เป็นเทวีโชคด้วยดาวโชคลาภก็ดาวพฤหัสเลข5ก็เดินหน้าเต็มกำลังอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหมก็เลยชัดมากครับว่าชาวกุมเนี่ยจะมีโชคแล้วจะได้โชคเยอะด้วยนะเพราะพุธศุกร์ก็คู่ธาตุน้ำ อาทิตย์ศุกร์ก็เป็นคู่สมพลแปลว่ามากมายเห็นไหมเพราะนั้นดวงนี้มีเกณฑ์จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับยินดีด้วยครับ ต่อไปครับลัคนาราศีธนูนี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ ดาวเจ้าเรือนโชคลาภดาวศุกร์ทับตัวเราเห็นไหมอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์อาทิตย์ก็เป็นเทวีโชคอีกครับ ทับตัวเราอีกมาจากภพสุภะด้วย มีเกณฑ์มีโชคลาภมีความสำเร็จนะครับเมื่อโชคลาภทับตัวก็เลขจากตัวเราก่อนเลยเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่เราชอบหรือเลขที่ไปสัมพันธ์กับแฟนคนรักบอกก็ได้นะเพราะดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนคนรักด้วยเห็นไหมหรือจากเรือนการงานเช่นไปติดต่องานอ่ะ ออฟฟิศนั้นอ่ะหรือบ้านลูกค้าคนนั้นอ่ะเลขที่อะไรอ่ะเอาไปเสี่ยงโชคเลยครับก็มีเกณฑ์จะออกอีกครับแนะนำซื้อกับผู้หญิงนะครับอันนี้จะดีนะโอ้โหนี่แล้วเป็นดาวแบบได้คู่สมพลคู่ธาตุน้ำซื้อใกล้ๆน้ำด้วยจะยิ่งดีครับยิ่งจะถูกได้มากยิ่งขึ้นครับโอ้ยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ ต่อไปครับ นี่ครับลัคนาราศีเมษก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับ ก็ดูสิครับดาวที่ทับตัวเราก็ดาวราหูก็ได้เทวีโชคดาวประจำตัวดาวอังคารเลข3ก็เป็นราชาโชค ดาวการเงินดาวศุกร์ก็อยู่ในภพสุภะอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นเทวีโชคเห็นไหมโอ้โหดีๆทั้งนั้นเลยแล้วดาวอังคารเลข3ไปเล็งกับเลขดาวเกตอีกเขาเรียกว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคหรือเลขนั้นมันมาจากตัวเราก็ได้นะครับเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่เราชอบอ่ะเห็นไหมคนจะมีโชคมีลาภก็อย่างนี้แหละครับจะมีมุมที่จะถูกนะครับแต่ดาวการเงินไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยผมมองว่าถ้าซื้ออะไรสัมพันธ์เกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าอะไรพวกนี้จะดีมากเลยนะครับจะมีมุมที่จะถูกได้มากและได้เยอะด้วยครับโอ้โหยินดีด้วยนะ ต่อไปครับ เป็นลัคนาราศีมีนครับ โอ้โหราศีมีนนี่เรียกว่า มีดาวจันทร์ครับเป็นดาวเทวีโชคทับตัวเรา ดาวเสาร์เจ้าเรือนโชคลาภก็ยังเป็นเกษตราธิบดีบวกกับดาวอังคารดาวการเงินก็ได้ราชาโชคเห็นไหมเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าชาวมีนนี่ก็จะถูกอีกแล้วนะครับโอ้โหยินดีด้วยเลยนะและมีเทวีโชคทับตัวก็แปลว่า ซื้อเลขที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเรา นะครับแล้วก็ฝากซื้อกับคนมีอายุ มากกว่าเราผู้อาวุโสสูงวัยเนี่ยจะให้โชคเราด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมนี่ก็คือ7ราศีนะครับที่จะทำให้เราเกิดโชคลาภครับก็ขอให้คนที่มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาเฮงเฮงปังปังร่ำรวยเลยนะครับต้อนรับปีใหม่2566เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับอยู่ข้างปุ่มกดไลค์กดแชร์ครับรูปหัวใจตรงนี้ครับช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าเริ่มต้นที่40 บาทขอบคุณที่100 บาทขอบคุณที่200 บาทก็ได้หรือจะขอบคุณมากสุดก็คือ 1,000 บาทครับแต่ซื้อและส่งครับจะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับตรงนี้ หรือถ้าใครอยากดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาจะมีโชคมีลาภไหมปีหน้าดวงชะตาจะเป็นเช่นไร แนะนำครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับค่าครูอยู่ที่799 บาทเพียงเท่านั้นครับทำตามกติกาที่บอกไปในไลน์นะครับจองคิวแล้วเดี๋ยวได้ดูดวงกันอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้และไม่ได้ดูแค่เรื่องโชคลาภนะครับเราจะดูทุกเรื่องการเงินการงานความรักโชคลาภสีมงคลเลขมงคลครอบครัวสุขภาพอะไรต่างๆเสริมดวงยังไงแก้เคล็ดยังไงอะไรแบบนี้ทุกปัญหามีทางแก้ติดต่ออาจารย์เกตเทวาได้เลยครับยินดีนะครับที่จะเป็นที่ปรึกษา ด้วยใช้โหราศาสตร์ดวงดาวนะครับนะขอให้ชาวที่มาฟังอาจารย์เกตเทวาทุกคน FC ทุกคนร่ำรวยเฮงๆครับสวัสดีปีใหม่ครับ